สวัสดีวันเสาร์นะคะ พี่พี่เพื่อนๆขึ้นไลฟ์ก่อนไปบ้านพ่อใหญ่ค่ะ ชมต้นกะเพรานะคะ <laughs> ต้นกะเพราก็เด็ดไปผัดจะหมดแล้วค่ะ Hello, is this me you looking for? ไผ่นอแม่สมศรีสวัสดีค่ะ โคโค่ <coughs> ขึ้นไลฟ์ก่อนไปบ้านพ่อใหญ่ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นไงมั่งแม่สมศรีพ่อใหญ่หายดียัง ใช่ เด็ดยอดกิน <laughs> ยอดด้วน แต่ยังอยู่อีกเยอะอยู่ ได้กะเพราต้นนี้ได้กิน3รอบแล้ว เห็นไหม ยอดกำลังงามเลย กะเพราแดง <coughs> เลยตอนนี้อยู่ที่บ้านเห็นกลับมาบ้านแล้ว มาอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหม ขอบคุณจ้า พ่อใหญ่เป็นคนปลูกพี่ปลูกไม่ขึ้นเลย เอามาจากบ้านพ่อใหญ่ เอามาจากสวน เอามาจากสวนพ่อใหญ่ปลูกของงามงาม <coughs> อยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนค่ะพี่ อ้าวเห็นกลับมาบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ากลับไปอีก อ๋อ ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้ว ก็ขอให้พ่อใหญ่หายไวๆเด้อ ดูแลสุขภาพด้วย แม่สมศรีด้วย ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เหงาอยู่เมืองนอกพี่น้อง ไปหาใครก็ไม่ได้ ใช่ดูแลกันไป <coughs> ดีแล้ว เราอยู่เป็นครอบครัวก็ยังมีคนดูแลกันไปเนาะแต่พี่เนี่ยอยู่คนเดียวไม่สบายก็เป็นเดือน ไม่มีใครดูแลเหงาอ่ะ น้ำตาไหลนะเวลาไม่สบายเวลาอยู่คนเดียวเหงามาก คิดสารพัด จริงแม่สมศรีนี่ก็ฝนตกข้างนอกค่ะ ข้างนอกฝนตก เสาร์อาทิตย์ก็หยุดก็อยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าฝนตก ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลย ขึ้นไลฟ์ก่อนไปบ้านพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะไปบ้านพ่อใหญ่ เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงเสียงข้างในดังแท้ ข้างในก็เปิดทิ้งไว้ <coughs> ไม่รู้ไปของใครแต่ของใครก็ไม่รู้ว่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆ โอ้ยเสาร์อาทิตย์นี่เงียบเหงาค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ Thank you to everyone. Thank you so much. อยากได้กะเพรามาปลูก อันนี้เม็ดตั้งนานแล้วนะแม่สมศรี เม็ดเก่าหลายปีเลย มันเหลืออยู่เนาะก็เลยบอกพ่อใหญ่ลองเพาะดูซิว่าเผื่อจะขึ้น แล้วแกปลูกขึ้นทุกอย่าง ใบมังลักก็ได้ใส่แกงสองหม้อแล้ว แกตัดสั้นเกินมันก็เลยเหี่ยวมันก็เลยนั่น ตอนนี้กำลังแตก ที่บ้านแกก็มี อ๋อ กี่ต้นเหรอ แกใช้เม็ด แกเพาะแล้วก็ แกก็เอาต้นมาปลูกหลายต้นนะเนี่ย เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ต้นน่ะ 13 ต้น เห็นไหมทางนี้พี่เด็ดข้างล่างมัน พี่เด็ดใบข้างล่างออก ไม่ให้มันนั่น มันก็แตกขึ้นมานี่ แกก็เพาะอย่างนี้ แกก็ปลูก บอกให้แกปลูกแบบนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เนาะ ปลูกงี้ก็มันก็ได้กินเหมือนกัน ถ้ามันขึ้น เขือยังไม่ได้เอาไปลงเลยออกดอกแล้ว ไม่รู้จะเอาไปลงที่ไหน เพราะว่าที่บ้านพ่อใหญ่พื้นที่ก็ไม่เยอะ สวนเล็กๆ ว่าพุ่มใหญ่ <laughs> ใช่ หลายต้นมันก็เลยมองดูเป็นพุ่มใหญ่เนาะมันก็เลยงาม เขาก็แตกกิ่งออกมาอยู่ ก็ พอได้กินพอได้กินแม่สมศรี พอได้กินอยู่ อยู่เมืองนอกก็ซื้อกินทุกอย่าง ของเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงแม่สมศรี ของไทยเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ค่อยได้ซื้อกินหรอก เพราะว่ามันแพง แพงมาก พี่ไม้ไปไม่ทันเมื่อเช้านี้ค่ะ ไปเที่ยวหาทีหลัง ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะให้ดูอะไรค่ะพี่ไม้ข้างนอกฝนตก เดี๋ยวก็จะได้ให้ดูข้างนอกละ ไลน์นี้ขึ้นไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่มารับเที่ยงก็อีกประมาณ 20 นาที ไม่แน่แกก็มาก่อนเนาะก็อาจจะได้ลงก่อน วันเสาร์วันเสาร์ขึ้นบ่อยๆค่ะ ขึ้นบ่อยๆ ไม่สู้บ้านแม่สมศรีละ2 เดือนละ ปังสุดๆฮอตสุดๆ ตอนนี้ก็บ้านแม่กาว สุดปังอลังการงานสร้าง ป๊าด อ๋อ พี่ไม้พักร้อนแล้วเหรอคะ ใช่โรงเรียนปิดเทอม พี่ไม้ทำอาหารที่โรงเรียนก็โรงเรียนปิดเทอมก็พักร้อนได้ เพราะว่าต้องหยุดพักตามนักเรียนเนาะ <coughs> ของนั้นนี่ก็คงเป็นเดือนหน้าค่ะ จะได้หยุดสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็รอไปเมืองไทยปีหน้า ใช่ใช่โชคดีมาก เพราะว่าช่วง winter เนาะช่วงไอ้หน้าหนาวงานไม่มีทำของนันอ่ะ ก็หยุดได้เป็นเดือน ลาได้เป็นเดือน <coughs> แต่ช่วง summer นี่ก็หยุดไม่ได้เป็นเดือนค่ะ อย่างมากก็เต็มที่ก็3 อาทิตย์เขาให้หยุดแค่นั้นเนาะ ใช่ คนที่เขาปังคนที่เขาโชคดี ของเรามาล็อกก๊อกแก๊ก <laughs> หลังน้อยๆเบี้ยน้อยหอยสังค่ะพี่ไม้ ทำไปค่ะทำไปค่ะ ใจรักก็ต้องทำนะคะ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ค่ะพี่ไม้ ลงยากลงยาก <laughs> ใช่ไหม <laughs> บ้านป้าไก่อีกหลังหนึ่งโอ้ย มอยน้ำปลาไก่แม่สมศรีข่อยมอยน้ำปลาไก่ <laughs> เออ ใช่ค่ะทำไป Thank you to everyone ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาลูกหลานทุกท่าน <laughs> ป้าไก่ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้าไก่ ก็เหมือนเราอะพี่ไม้ขอบคุณค่ะแม่สมศรีขอบคุณมากๆนะคะ ใช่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  ทำตัวเหมือนบ้าน เหมือนว่างมีหลายบ้านใช่ไหม ป้าไก่ดีหน่อยที่ว่าแกว่างแกมีเวลาเนาะแกก็มีเวลาทั้งวันนั่นแหละ นอกจากทำกับข้าวทำอะไรให้ลูกให้สามีทานแล้วก็ แกก็ว่างเก็บกวาดบ้านแกก็ขึ้นได้แกขึ้นทิ้งทิ้งไว้ไง ไอเรานี่ไม่มีเวลา เนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์กะว่าจะไปถ่ายอะไรสวยๆ ให้ FC ให้พี่ๆเพื่อนๆดูก็โอ้ยบรรยากาศอึมครึมฝนก็ตก ใช่เหมือนกันค่ะพี่ไม้ ไม่มีเวลาค่ะพี่ไม้ยิ่งหน้านี้มันเข้าหน้าร้อนไงบางวันมันก็ร้อนแต่ว่าที่อื่นมันร้อนเขาก็สั่งไส้กรอกเยอะ ทำไส้กรอกนี่เหนื่อย ล้าแขนค่ะยืนทั้งวันบางวันก็10 ชั่วโมง บางวัน9 ชั่วโมง ทำโอทุกวันค่ะทำโอทุกวันครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ย เหนื่อยล้า บางวันก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าหลังบ้านมันเยอะแล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่ทันเนาะก็ต้องหยุดไว้ก่อนค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่มีเวลาอยู่มีเวลานั่นอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่สมศรี บางบ้านก็ไปเที่ยวหาช้าช้าช้ามากอ่ะ บางทีคิดในใจนะ โอ้ยตายแล้วทำยังไงดีทำยังไงดี วันนี้ก็แย่ค่ะพี่ไมค์เมื่อวานนี้ฝนก็ตกลมก็แรง วันนี้ฝนลมก็แรงฝนก็ตก ไม่ได้ใส่สั้นกับเขาหรอกค่ะปีเนี้ย ขนาดในบ้านยังต้องใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวใส่ถุงเท้าเลยค่ะ ไม่ไหวมันหนาว เจ้าคุณสวัสดีค่ะ มาแล้วครับสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะชมใบกะเพราสวยๆนะคะ <laughs> มาเอาไปผัดกะเพราเด้อค่ะพี่น้อง สบายดีไหมคะ เจ้าคุณ โอ้ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ดูนานเลย ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ บางวันวันสองวันก็ไม่ได้ขึ้นค่ะ ถ้ามีเวลาหรือว่าไม่เหนื่อยมากก็จะขึ้น เดี๋ยวขอตัวขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะพี่นั้นตามสบายเลยค่ะ แม่สมศรีตามสบายเลยค่ะ เจ้าคุณที่โน่นกี่โมงแล้วคะ ที่นี่11:47 ใช่ค่ะพี่ไมค์งานมาก งานมากทุกวันอะแต่มันก็ท้อไม่ได้ไง เพราะว่าเราก็เอางานเป็นหลักเนาะเพราะว่าค่าบ้านค่ากินค่าอิปาถะมันอยู่กับเงินเดือน อันนี้เมืองไทยใช่ไหมคะเนี่ยนะเจ้าคุณ เมืองไทยใช่ไหมคะ4:30เที่ยง ใช่เมืองไทย18แล้ว <laughs> ไม่ใช่48อะไร18แล้ว อายุใช่ไหม <laughs> ใช่ บ้านแม่สมศรีปังมากค่ะพี่ไมค์ ใช่ใช่ <laughs> 18นี่กำลังละอ่อนอยู่เด้อ <laughs> เจ้าคุณเป็นคนจังหวัดอะไรคะ เว้าอีสานได้บ่ เวลา <laughs> หยอกค่ะหยอก <laughs> มาบ้านนี้ไม่มีสาระนะคะ พูดคุยตลกหกหากไปค่ะ สนุกสนานไปเพราะว่าอยู่คนเดียวก็เครียดพอแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณทั้ง 12 ท่านนะคะ 5 love ขอบคุณมากๆ อ๋อ นครปฐม อ้าว นครปฐม บ้านหลานอยู่นั่นนี่ อยู่หมู่บ้านอะไรนะจำไม่ได้ละ จำชื่อไม่ได้แล้ว ปีที่แล้วก็อยู่นครปฐม อ๋อ เป็นอาทิตย์น่ะ อยู่บ้านหลาน โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณเจ้าคุณค่ะ ขอบคุณพี่ไมค์ขอบคุณแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ Thank you to everyone. Thank you so much. See you soon. เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ไม้นะคะ ไปแล้วค่ะ